10 ภัยคุกคามของรัฐบาลโลกนั้นนะครับจะเป็นใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็ช่วงหลังๆมานี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยคุกคามของรัฐบาลโลกนั้นนะครับก็เริ่มกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่ลูฟี่ของเรานั้นเปิดตัวมาเวอร์วังอลังการนะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจวันนี้ก็เลยมาแนะนำดีกว่านะครับ10 บุคคลหรือ 10 กลุ่มก้อนละกันนะครับที่เป็นภัยคุกคามสุดๆเลยของรัฐบาลโลกจะมีบุคคลที่คุณชื่นชอบหรือไม่นะครับก็ลองคิดๆมาก่อนนะโอเคหากคิดเสร็จแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับแน่นอนแหละว่าก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับลูฟี่สำหรับลูฟี่นั้นนะครับก่อนที่พวกเราจะทราบว่าพลังผลปีศาจของเขานะครับเมื่อตื่นขึ้นนั้นนะครับจะแข็งแกร่งขนาดนี้เดิมทีแล้วนะครับก็เป็นโคตรตัวอันตรายนะครับของรัฐบาลโลกอยู่แล้วนะครับเป็นหลานนะครับของปู่กราฟใช่ไหมเป็นลูกนะครับของมังกี้ดีดราก้อนนะครับแต่เมื่อเรานั้นได้ทราบถึงพลังที่แท้ทรูของลูฟี่นะครับพลังผลนิกะนะครับพลังผลปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นกลัวกลัวซะเหลือเกินจึงเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นเป็นภัยคุกคามนะครับของรัฐบาลโลกอย่างมากอีกทั้งเป้าหมายของลูฟี่ในการเป็นราชาโจรสลัดนะครับก็คือหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นไม่ถูกใจสุดๆเลยและยิ่งหากศึกโอนิงะชิมะครั้งนี้นะครับลูฟี่เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปนะครับมันยิ่งทำให้นะครับลูฟี่ยิ่งเป็นภัยคุกคามนะครับต่อรัฐบาลโลกมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าชื่อเสียงนะครับที่ลูฟี่นั้นคว่ำไคโดได้ก็คงจะขจรไปไกลเลยนะครับยิ่งไกลมากเท่าไหร่นะครับความเชื่อถือนะครับของรัฐบาลโลกนั้นยิ่งน้อยลงไปมากกว่าเดิมนะครับที่ไม่สามารถควบคุมนะครับให้โจรสลัดหน้าใหม่นั้นอยู่ในระดับกีกี้ต่อไปได้แล้วนะครับเมื่อมีโจรสลัดหน้าใหม่นะครับผุดขึ้นมาเยอะแยะนะครับและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขนาดนี้ยิ่งทำให้นะครับเกิดเป็นไอดอลนะครับต่อโจรสลัดคนอื่นนะครับและยิ่งทำให้โจรสลัดนั้นเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเป็นภัยอันตรายนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับไม่อยากจะพบเจอมากที่สุดมาต่อที่คนที่2สำหรับหนวดดำนะครับอีกหนึ่งสุดยอดภัยคุกคามของรัฐบาลโลกนะครับอีกหนึ่งโจรสลัดที่มีความน่ากลัวสูงนะครับด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นครอบครองพลังผลปีศาจถึง2ผลด้วยกันโดยผลหนึ่งนะครับเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจสายพรามิเซียนะครับอย่างผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนส่วนอีกผลหนึ่งนะครับเป็นผลยามิยามินะครับผลแห่งความมืดนะครับผลที่ค่อนข้างมีปริศนาเยอะแยะมากมายเลยนะครับจึงทำให้หนวดดำนะครับที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงสูงนะครับก้าวมาเป็นจักรพรรดิได้อย่างรวดเร็วนะครับจากการที่หักหลังกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวจึงทำให้นะครับหนวดดำนั้นเป็นหนึ่งภัยคุกคามของรัฐบาลโลกนะครับที่พวกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าสักวันหนึ่งนั้นหนวดดำนะครับจะบุกมาถึงถิ่นพวกเขาเมื่อใดนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็บุกไปที่คุกเอ็มเพลดาวแล้วใช่ไหมจึงทำให้รัฐบาลโลกนั้นนะครับก็น่าจะกังวลสูงเลยล่ะเกี่ยวกับตัวของหนวดดำมาต่อที่ภัยคุกคามที่3นะครับมังกี้ดีดราก้อนหรือคณะปฏิวัติเรียกได้ว่านะครับเป็นองค์กรหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อทำการต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกโดยตรงเลยโดยคณะปฏิวัตินั้นนะครับต่อต้านเผ่ามังกรฟ้านะครับพยายามปลุกระดมนะครับให้ชาวบ้านนั้นต่อสู้นะครับกับรัฐบาลโลกสุดๆเลยนะครับเพื่อโลกใหม่ที่ดีขึ้นนะครับจึงนำให้นะครับคณะปฏิวัติเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นภัยคุกคามสูงสุด ของรัฐบาลโลกในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเนาะถูกตั้งมานะครับเพื่อจัดการรัฐบาลโลกโดยเฉพาะเลยและแน่นอนนะครับสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดเลยนะครับการมีอยู่ของคณะปฏิวัตินั้นนะครับมันก็เหมือนกับเป็นไวรัสดีๆนะครับสำหรับรัฐบาลโลกเลยนะครับเพราะว่ายิ่งมีคณะปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับมันก็เหมือนจะแผ่แบบสาขาไปเรื่อยๆไงเดี๋ยวคนก็ต้องเชื่อถือนะครับปฏิวัติมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเกิดการต่อต้านมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกไม่อยากให้เกิดขึ้นสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันยากแก่การควบคุมมาต่อที่ภัยคุกคามที่ 4 อย่างผมแดงแชงคูนนะครับ1ใน4จักรพรรดินะครับที่เคยเป็นอดีตลูกเรือของโกดีโรเจอร์และดูเหมือนว่าแชงนั้นนะครับจะเป็นบุคคลนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นไม่น่าจะถูกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะวีรกรรมก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการขโมยนะครับพลังผลปีศาจที่ลูฟี่กินไปหรือวีรกรรมต่างๆมากมายนะครับเช่นมาหยุดสงครามมารินฟอร์ดอะไรพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หยามรัฐบาลโลกทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้แชงนั้นนะครับก็พยายามเดินเกมของตนเองอยู่โดยที่เราก็ไม่รู้แหละครับว่าสรุปแชงนั้นนะครับต้องการสิ่งใดกันแน่เพราะเขานั้นเหมือนกับว่าเป็นคนที่เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับก็คือรัฐบาลโลกนั้นก็แอบติดเกรงใจในตัวของแชงอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวแชงนั้นนะครับจะพูดบางสิ่งบางอย่างออกมาก็เป็นไปได้นะครับก็ความลับเยอะนั่นแหละสำหรับแชงนะครับถึงทำให้แชงคูดนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นชายที่อันตรายสุดๆเลยนะครับต่อรัฐบาลโลกนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับอยากจะคีบอีแตะไปไหนก็ไปได้นะครับก็คือค่อนข้างรักอิสระเสรีจนเกินเหตุเกินไปนะครับจนรัฐบาลโลกนั้นนะครับรู้สึกทำแม่งแล้วล่ะว่ารัฐบาลโลกนั้นจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับกับการมีอยู่ของแชงแล้วก็มาที่ภัยคุกคามที่ 5 แล้วก็6นะครับเรารวมกันเลยเนาะสำหรับบิ๊กมัมกับไคโดนะครับหลังจากที่บิ๊กมัมกับไคโดนั้นร่วมมือกันนะครับในการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับก็คือเป็นพันธมิตรกันจัดการทุกคนหมดเลยนะครับเพื่อไปเกาะสุดท้ายนะครับอย่างลาเพลนะครับแล้วค่อยไปห้ามหันกันเองนะครับเพื่อแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับมันก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งเลยแหละครับว่าหากจักรพรรดิ2คนนั้นร่วมมือกันนะครับก็เป็นอะไรที่มันยากมากๆเลยนะครับซึ่งรัฐบาลโลกนั้นก็หวั่นเกรงนะเลยสั่งนะครับ CP0 มาที่นี่นะครับเพื่อจัดการเก็บกวาดบางสิ่งบางอย่างซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าการที่บิ๊กมัมกับไคโดร่วมมือกันนั้นนะครับเป็นโคตรภัยคุกคามสำหรับรัฐบาลโลกเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่ามันยากนะครับแก่การควบคุมและรับมือสุดๆมาต่อที่ภัยคุกคามที่7นะครับสำหรับเจ้าหญิงชิราโฮชินะครับแน่นอนเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นเป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นต้องหวาดกลัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งใน3อาวุธโบราณนะครับอย่างโพไซดอนนะครับความสามารถของเธอนั้นนะครับนอกจากตัวใหญ่ๆน่ารักแล้วนะครับก็คือสามารถสั่งเจ้าทะเลได้นะครับยิ่งแน่นอนการเป็นโจรสลัดนะครับหรือในเรื่องวันพีซเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการเดินทางทางเรือใช่ไหมถ้าใครนั้นนะครับสามารถควบคุมทะเลได้นะครับก็เปรียบเสมือนนะครับกุมความได้เปรียบครั้งใหญ่เลยนะครับจึงทำให้นะครับการมีอยู่ของเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกสุดๆเลยนะครับและยิ่งนะครับเผ่ามังกรฟ้านั้นไม่อยากให้เผ่ามนุษย์เงือกนั้นนะครับมีชนชั้นนะครับเทียบเท่ากับคนอื่นการที่เจ้าหญิงชิราโฮชินะครับแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับย่อมเป็นภัยคุกคามสุดๆนะครับต่อระบบที่ทางด้านเผ่ามังกรฟ้านั้นได้ทำการตั้งเอาไว้ แล้วก็มาต่อที่ภัยคุกคามที่8นะครับอย่างนิโคโรบินนะครับแน่นอนนิโคโรบินนั้นนะครับหลายคนคงรู้แหละว่าทำไมเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกเพราะด้วยความสามารถการอ่านโพนิกรีฟของเธอนะครับที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลนะครับหรือความลับต่างๆของโลกใบนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ถูกบันทึกนะครับอยู่ในโพนิกรีฟทั้งนั้นจึงทำให้รัฐบาลโลกนั้นนะครับพยายามนะครับจะกำจัดนิโคโรบินไปหรือนะครับครอบครองนิโคโรบินเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับจึงทำให้การมีอยู่ของนิโคโรบินนั้นย่อมเป็นภัยคุกคามนะครับลำดับต้นๆของรัฐบาลโลกเลยด้วยซ้ำนะครับทั้งที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายอะไรแต่ด้วยความสามารถของเธอที่มีนะครับสามารถปั่นป่วนโลกวันพีซไปได้นะครับแบบโคตรมหาศาลเลยแล้วก็มาที่ภัยคุกคามที่9นะครับอย่างโมโนสุเกะนะครับแน่นอนนะครับโมโมะนั้นนะครับเด็กน้อยนะครับที่เพิ่งเป็นมังกรได้ไม่นานนะครับก็คงจะไม่อันตรายอะไรแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้โมโมะนั้นโคตรอันตรายนะครับกับการที่เขานั้นสามารถสื่อสารพูดคุยกับช้างสุนิชาได้จึงทำให้นะครับช้างสุนิชานั้นนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยนะครับในโลกวันพีซเพราะความใหญ่นะครับความแข็งแกร่งของช้างสุนิชานะครับยิ่งไปเจอกองเรือนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกเรียกได้ว่านะครับรัฐบาลโลกก็มีหนาวเลยล่ะกับการที่ได้มีอยู่นะครับของช้างสุนิชาเพราะว่านะครับมียับแม่ยับแน่นอนนะครับอย่างเช่นนะครับก็คือกองเรือของ CP0 เนี่ยที่บุกเข้ามาที่วาโนะนะครับยังเละตุ้มเป๊ะเลยแหละครับกับการที่ถูกช้างสุนิชานั้นโจมตีจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่โมโนสุเกะนั้นนะครับจะเป็นภัยคุกคามนะครับต่อรัฐบาลโลกสุดๆเลยที่ไม่อยากให้ควบคุมช้างสุนิชามาต่อที่ภัยคุกคามที่10นะครับสำหรับลูกเรือที่หลงเหลืออยู่นะครับของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับแน่นอนแหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลมาแล้วนะครับซึ่งพวกเขานั้นอันตรายแน่นอนพอรู้เรื่องราวนะครับว่าสรุปแล้วไอ้ที่ลาฟเทลที่ไปกันอ่ะมันคืออะไรนะครับซึ่งหลักๆที่เรารู้นะครับไอ้คนที่มันแข็งแกร่งเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่หน้าของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับจึงทำให้ก็เป็นหนึ่งภัยคุกคามนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับก็น่าจะหวั่นๆพอตัวเลยล่ะหากแบบว่ากลุ่มโจรสลัดพวกนี้นะครับมาเปิดเผยความลับนะครับเหมือนที่กัปตันเนี่ยเคยมาพูดนะครับว่าสมบัติล้ำค่านั้นมีอยู่จริงหลังจากนั้นโจรสลัดก็มาพรึมเลยใช่ไหมแต่หากมีการมาเปิดเผยความลับที่มันมากกว่านี้อาจจะทำให้รัฐบาลโลกนั้นแย่ไปมากกว่าเดิมนะครับจึงทำให้ลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นภัยคุกคามนะครับแทบจะทั้งหมดเลยล่ะก็ทั้งหมดนี้เป็น10ภัยคุกคามนะครับของรัฐบาลโลกที่พวกเขานั้นนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับคือแบบว่าถ้ากำจัดพวกนี้ไปได้ก็อยากจะกำจัดนะครับเพราะว่าเป็นขวากหนามสำคัญละกันนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับจะทำภารกิจหรือทำเรื่องไม่ดีไม่งามนะครับและแบบว่าโดนในพวกนี้มาขัดขวางได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามละกันกับรัฐบาลโลกนะครับและเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าใครการเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกมากที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ